งบหนึ่งแสนบาทซื้อของเข้าบ้านจะได้อะไรบ้าง
ก็คือสถานที่กินของเรา
เริ่มตีไป
เพราะว่าอะไรครับวันนี้ เพราะมีนัดทำอะไรครับ
เหตุบ้านครับ
<laughs> รถเข็นยังแปดแปดเลย
ชอบตัวไหน
เอาสีควันบุหรี่ครับ
อันนี้คือควันบุหรี่เหรอพี่
ใช่ครับ Smoke Grey พี่
สีนี่แหละ
เอา smoke grey เลยใช่ไหม
อืม
เป็นของ คิว โอ เอ ด้วย
เอาเดี๋ยวดูจัดจัดผมก่อน
คือคอนเซปต์เธออยากได้แบบไหนนะ
ใหญ่
เพราะว่าตูดใหญ่เหรอ
ไม่ใช่ตูด
<laughs>
มันจะแตกไหมพี่
ไม่แตกครับรับน้ำหนักได้สามร้อยกิโลลูกค้า
อ๋อ
ก็ต่างกันยังไงอะ
ท่อนเดียวครับลูกค้าเวลาถ้าเราใช้อ่ะอย่างตัวตัวนั้นเนี้ยระยะยาวอ่ะเราไม่ต้องกลัวเรื่องการรั่วซึม เพราะหม้อน้ำมันไม่โยกอยู่แล้ว
อ๋อ